เศรษฐกิจพอเพียงที่พระราชาได้สอนเราไว้เป็นสิ่งที่ดีนะกับทุกยุคทุกสมัยไม่ต้องพึ่งพาใครต้องพึ่งพาตัวเองเราถึงอยู่รอดสิ่งใดที่เราชอบเราก็ปลูกตามกำลังเราไม่ต้องซื้อบางทีเราทำเยอะเราก็แจกกันกินขายได้ด้วยป้าเป็นคนรักเกษตรสมมุติป้าเจออะไรป้าก็จะเอามาเพาะเราจะใช้พวกอินทรีย์เราก็จะเน้นพวกขี้งัวขี้ไก่มันจะดีมันทำให้ดินฟื้นฟูเราผสมดินเองทำน้ำหมักเองเรามีพร้อมทุกอย่างธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างที่ปลูกมาเลี้ยงครอบครัวป้าเราพอกินพอใช้พอดีพอดีมีความสุขมากทำตามพระราชดำริทุกอย่าง